ทุกท่านเนาะนะครับผม ไม่ได้ไปกับบอสครับอ๋อครับผม นึกว่ามีสายแบบมีงานทัวร์นะครับผมอ๋อ อันนี้น้าต่อยก็เดินทางคนเดียวเนาะนะครับ แต่ผมก็คิดว่าเอ๊นะครับผมนึกว่ามีงานแบบไปกับบอสอีก <laughs> กินอะไรกันคะจาก น้องไอซ์แสนสวยมะม่วงน้ำปลาหวานจ้านะครับผมน้ำปลาหวานนัวๆเลยจ้า
ตุยหมดแล้ว
โอ้ย ถ้วยเราเล่นซะงามไส้เลยครับ
น็อตคอให้
<laughs> ตุ้ยเอาซะจนถ้วยนี่งามไส้เลยครับผม กินแบบบ้านๆ ไม่เป็นไรคุณไอซ์ไม่ต้องลบครับไม่ต้องลบ นะครับไม่ต้องลบข้อความครับเขียนผิดก็ผิดไปไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าลบข้อความแล้วเดี๋ยวระบบเขานะครับเดี๋ยวระบบเขาจะไม่โอเคเท่าไหร่นะครับไม่ต้องลบข้อความครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเขียนผิดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแป้นพิมพ์มันโดดอยู่แล้วครับแป้นพิมพ์เราโดดประจำอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ ว่าแต่ไม่ใช่คำหยาบคายอะไรไม่เป็นไรครับ ลูกพี่มาแล้วใช่ไหมพี่เขียวอ๋อครับผมไอ้เขียวขอบคุณมากครับลูกมาแล้วเนาะนะครับผม นะครับ รอฤดูกาลหน้าเสียงอีสานใช่ไหมน้าต่อยอ๋อครับผม
อยู่ไหนอะ
น้าต่อยสวัสดีค่ะนะครับผมจากคุณไอซ์ครับนะครับผม อ๋อ รอไฟหน้าใช่ไหมครับ ครับผม
เข้าไปตามหมอลำเหรอ
ฝากน้องเนยพิชยาด้วยนะครับผมน้องเนยเนาะนะครับผมน้องเนยวันนี้น้องเนยก็หยุดเนาะ วันนี้ก็น่าจะร้องเพลงกับบอสตอนเย็นอีกเนาะ อ๋อเหรอคะโอเคค่ะใช่ครับ วันนั้นมีน้องชายที่อยู่ฝั่งนู้นเขาทักมาบอกผมเนาะบอกว่ามีคนลบข้อความ2ข้อความแล้วชั่วโมงของเขาหายไป60หายไป60ก็เลยไล่ไปไล่มาดูว่าเป็นจริงไหมนะครับไล่ข้อความไล่ดูเฉพาะวันนั้นที่มีคนลบข้อความ 2-3 ข้อความชั่วโมงของเขาหายไปแต่ของผมไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าสำหรับคนอื่นนะเนาะนะครับสำหรับคนอื่น นะครับไม่เป็นไรครับนะครับเราไม่รู้ว่าไม่ผิดนะครับ มากินมะม่วงกินมะม่วงครับนะครับกินมะม่วง
บนปางหัน
วันนี้น้องเนยเขาหยุดโรงเรียนเนาะ น่าจะได้ร้องเพลงตอนเย็นนะครับ เราจะเข้าไปดูบอยศแล้วก็เข้าไปฟังเสียง ใช่เข้าไปฟังเสียงน้อง ไปพูดง่ายว่าไปให้กำลังใจน้องอะเนาะไปให้กำลังใจน้องครับ ลูกไปทำนาให้พี่นะครับ
อืม
อ๋อครับครับไอ้เขียวครับผม
ค้างอยู่แล้ว ค่ะ เจ้าเฮ็ดมันได้
วันนี้เป็นเหมือนกันหมดเลยเนาะ วันนี้ดวงตาหยุดครับ น้าต่อย คุณไอซ์ ไอเขียวนะครับผม อันบ่าวจรันนะครับผมเพื่อนจรันนะครับ ขอบคุณครับนะครับผมสวัสดีรอบห้องครับนะครับผมจากน้าต่อยครับฝากน้าต่อยด้วยนะครับ ฝากคุณไอซ์ด้วยครับนะครับผมคุณไอซ์บ้านก็หลังคายัง ไม่ได้เป็นนายพันเนาะ หรือเป็นแล้วลองเข้าไปดูสิเป็นหรือยัง
โทรศัพท์มันค้างเครื่องไง
เอาเครื่องอื่นมาดิ น่าจะยังนะถ้าจำไม่ผิดเนาะ น้องคุณไอซ์ใช่ป่ะ คุณไอซ์สายดันนะครับ น้าต่อยก็สายดันนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ ทุกท่านที่มาส่งกำลังแรงใจวันนี้เงียบครับวันนี้บ้านไหนก็เป็นเหมือนกันนะครับ
คนไหนบ้านไหนช่องไหน ช่องน้าต่อยนี่เหรอ
มาบ้านน้องไอซ์บ้านสาวไอซ์ โอ้ ไอเขียว71เหรอ โอ้ขอบพระคุณมากๆครับ ผม46ครับ
480
ฝากช่องคุณไอซ์ด้วยนะครับ ไอซ์ไม่ไลฟ์สดค่ะทำคลิป เล่นเฉยๆอ๋อครับผมนะครับ ได้เลยได้เลยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับนะครับผมขอบพระคุณไอเขียวด้วยครับนะครับผม นะครับอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ